สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ซึ่งกลุ่ม KTIS และก็โอสถสภานะคะ ก็ได้มีการมอบสารบำรุงพืชให้กับชาวไร่อ้อย ตามความร่วมมือด้านความยั่งยืนนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้จัดการโรงงานบริษัทไทยเกษตรอินเตอร์เนชั่นแนลซูการ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่ากลุ่ม KTIS นั่นเองผู้นำอุตสาหกรรมน้ำตาลและก็อุตสาหกรรมต่อเนื่องครบวงจร และก็บริษัทโอสถสภานะคะจำกัดมหาชน ร่วมกันมอบสารบำรุงแก่ชาวไร่อ้อย ตามโครงการร่วมมือด้านความยั่งยืน โดยมี นายกสมาคมชาวไร่อ้อย เขต 11 นครสวรรค์นะคะ รับมอบในฐานะตัวแทนชาวไร่อ้อยนั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ คณบดีคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ได้มีการบรรยายเกี่ยวกับการใช้สารบำรุงพืชที่มอบให้ชาวไร่อ้อยนี้นะคะ เป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะ ลดการใช้น้ำและก็ลดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ การจัดการและก็ สารปรับศัตรูพืชนะคะ การปกป้องการเสื่อมของสภาพดินนั่นเองค่ะ การป้องกันการทำลายระบบนิเวศ และก็ความหลากหลายทางชีวภาพด้วย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการสร้างมาตรฐานการผลิตอ้อย ที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ รวมไปถึงการใช้ทรัพยากรต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งเรื่องน้ำดิน การจัดการแปลง และก็สารปราบศัตรูพืชนะคะ รวมไปถึงการปฏิบัติตามจรรยาบรรณทางธุรกิจด้วย เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการ และก็พัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะที่มีการ มอบให้กับชาวไร่อ้อย เรียกว่าสารปราบศัตรูพืชนั่นเองให้กับชาวไร่อ้อยไว้ใช้เพื่อประโยชน์ของชาวไร่อ้อยเองนะคะ และนี่ก็คือข่าวของชาวไร่อ้อย มีความคืบหน้าในเรื่องไหนจะรีบมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ